ดูยังไงปิดฝายังไงครับ
วางลงเลยแรงๆ แล้วก็อันไหนมันเปื้อนนี่ก็ไปล้างออกให้ผมได้แต่ละคันนะ
ได้ครับ
ได้โฟร์วิวมาใหม่3คันนะ
เดี๋ยวผมให้สั่งสีมาครับมาจัดการ เฮ้ย เฮ้ย
ใครวะ
ขับรถยังไง
เออ
พี่เล่สวัสดีครับ
อ้าวนึกว่าใคร
สวัสดีครับ
ทำไมขับเร็วแท้
เอารีบ
โอ้ยโบกขับรถอย่างนี้ไม่ได้
รีบอะไรเอาไปขี่ช้าๆก็ได้อันตราย
ก็รีบไงพอดีว่าอยากได้รถ
โอ้ แล้วรุ่นไหน
ผมจะเอาไปแต่งเป็น 4x4 เดี๋ยววางคานใหม่เอาไปช่วยเหลือน้ำท่วม
อ๋อนี่ไงมาใหม่3คันนี่
เอาเหรอ
โฟร์วิวแต่ว่าเพิ่งเข้ามานะมีริ้วรอยนะ
ไหนคันไหนอ่ะ อันนี้เอาจริงนะ
เอาจริงเอาไปดิ
เอาจริงเลยแนะนำครับแนะนำ
แนะนำเอาลองดูคันแรกเนี้ยชอบไหม
ผมรีบนะวันนี้ผมรีบนะ
ไม่น้อยๆนะได้โฟร์วิว
อันนี้ไม่เท่าไหร่
ตัวนี้ไม่ 93,000รถเพิ่งเข้ามา
93,000 อ๋อรถเพิ่งเข้ามา
เลยแล้วผมกำลังจะให้พี่ฝ้ายไปหาเก็บงานนี่ทำความสะอาดทำเก็บสีเก็บสัน
อ๋อ
ได้โฟร์วิวนะนี่เราดูปุ่มพบโฟร์อยู่นี่
อ๋อ เอาถามเลยเข้าเรื่องเลย
ว่า
ถามก่อนเลยว่า เท่าไหร่
599
อ่ะ599เดี๋ยวเอาตอนนี้เลย
599,000
500,000
เอานึกว่า599
ไม่ 599,000
อ๋อ 590,000
เข้ามาใหม่3คัน
อ๋อ599,000
ใช่แล้วมันไม่ค่อยมีของนะลองไป
อ๋อ
search หาในตลาดดูว่าโฟร์วิวหน้าหมูเนี่ยไม่ค่อยมี
ใช่ไหม แล้วนี่มันสภาพมันดีไหมถ้าผมจะเอาไปทำ 4x4 อ่ะ
โอ้ก็นี่แหละเป็นรถเช่าดีอยู่แล้วมันเป็นรถของอาคเนย์แคปิตอลเป็นรถเช่าเหมือนกันทั้ง3คันเลยเป็นรถบริษัทพอรถพวกนี้เนี่ยเขาจะเข้าศูนย์ทุกระยะ
อ๋อเป็นรถเช่า อ๋อ อ่ะ อ๋อ
เช็คศูนย์ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเข้าศูนย์เขาไม่มีทำข้างนอกนะพวกนี้
อันนี้คือ 4x4 ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ 4x4 ทั้ง3คันเลยเข้ามาใหม่
อ๋อพอดีเลยเดี๋ยวผมว่าจะเอาไปนี้ครับพี่เล่เอาไปเวลาเราไปช่วยน้ำท่วมอ่ะอันนี้มันคันใหม่อยู่ไงเราเอา
อันนี้เหรอ
ลุยๆหน่อย
ใช่นี่มันคันใหม่หรือไม่อยากทำเพราะว่าถ้าจะทำเนี่ยมันต้องไปวางคานต้องตัดคัสซีต้องใส่ทำช่วงล่างใหม่หมดเลยอ่ะเอาอย่างนี้ไปทำดีกว่า
ก็ได้ก็ประหยัดไปอ่ะเพราะมือหนึ่งมันราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่มือหนึ่งอ่ะ
800,000 กว่า
800,000 กว่า
โฟร์วิวนะ800,000 กว่าพอมือสองเหลือ599มันก็ประหยัดไปเอาเงินตรงนี้ไปแต่งได้เลยไม่ต้องไปซื้อมือหนึ่ง
อ๋อ ใช่ไหม เอออันนี้คันนี้เท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่
ผมได้เข้ามาใหม่ คันนี้ 85,000 มาเลือกเอา
85,000 อันนี้คือไมค์ของจริงเลยใช่ไหมเนี่ย
ชอบคันไหน ไม่แท้
ไมค์แท้นะ
ยังเพิ่งรถเพิ่งจอดถึงเต็นท์นี่เห็นไหมริ้วรอยบางอย่างผมก็ต้องวงไว้ว่าจะต้องได้ไปเก็บงานนะเหมือนอย่างเงี้ยมีรอยขีดรอยขีดอย่างเงี้ย
เอาแล้วเดี๋ยวถ้าจะเอาเลยนี่คือเดี๋ยวพี่เล่แนะนำคันไหนอ่ะแนะนำคันไหนเอา
ดีเท่ากันหมดเลยไปดูอีกคันนึงเอาคันไม่น้อยก็ได้คันไหนไม่น้อยสุด
นี่เดี๋ยวถามก่อน
ครับ
รถนี่เดิมๆหมดเลยไม่มีคันไหนแต่งเหรอ
ไม่มีไปแต่งเอง
ก็คือเดิมๆเลย
เดิมๆเลย
อันนี้ไม่เท่าไหร่
อันนี้ 84,000
อ๋อเลี่ยอะไรเลี่ยกันเลยเหรอโอ้ยเอาคัน
ไล่เรียกกันถ้าพวกเอามันก็เหลือ2คันถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามา
เดี๋ยวผมจะเอาไปทำออฟโรดอ่ะ
มันออฟโรดอยู่แล้วมันโฟร์วิวก็ไปแต่งเพิ่มไปแต่งคิ้วแต่งอะไรเพิ่มเอา
ไอ้ผมเลยยกสัก7-8 นิ้วเลยเอาสูงเลยอ่ะ
เวลาขึ้นไงคราวนี้
ก็ขึ้นก็ใช้บันไดขึ้นเอา ใช่อันนี้ดีเลยอันนี้พูดจริงเพราะว่าผมไปเห็นด้วยพวกเขาเอารถไปช่วยน้ำท่วมมาแล้วเห็นรถเราอย่างงี้คิดว่าเท่แล้วนะไอ้พวกนั้นเนี่ยโอ้โหมากันแบบล้อแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
ขึ้นยาก โอ้
ก็เลยอยากได้
มันรถหรือบ้านนี่
เอาจริงๆล้องี้เลย ใหญ่ลุยน้ำได้หมดเลยก็เลยรีบขี่รถมาหาพี่เล่นี่ไง
ใช่ช่วงนี้น้ำท่วมโฟวิวขายดีหา
ใช่อ๋อแต่ช่วงลงเชียงล่างอะไรนี่คือเหมือนเดิมหมดใช่ไหมครับ
เดิมยังไม่ได้ทำความสะอาดคือสภาพนี้เลยเข้ามาเพิ่งเข้ามาเลย
อ๋อ นี่คือสภาพเดิมแต่ละ
ใช่
ทุกคันนี่ไม่ได้แต่งอะไรสามคันนี้
ยังไม่แต่งอะไรเลยเป็นโฟวิวจากโรงงาน
แล้วราคาเท่ากันหมดไหมสามคัน
เท่ากันหมดเลยขายเท่ากันหมดเลย
599เท่ากันหมดทุกคันเลย
ใช่ 599
อ๋อเอาแล้วผมพอดีว่าไม่มีตังค์สดอ่ะพี่เลยต้องยังไงได้อ่ะ
ก็จัดไฟแนนซ์เอา
อ๋อจัดไฟแนนซ์เอาใช่ไหมครับ
ใช่มาดาว7 บาทก็ผ่อนดาว7
ฮะ
บาทได้
7 บาท
7 บาทออกรถแถมประกันให้เรียบร้อยหมด
เอาจริงดิ
ใช่
งั้นดาว7 บาทแล้วขับรถออกไปแล้วไม่ต้องจ่ายงวดได้ไหม
อันนี้ มันเข้าข่ายพวกแชร์ลูกโซ่อีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โอเค599 5ใช่ไหม 5 599โอเค
599,000
แค่7 บาทได้รถไปเลยใช่ไหม
ออกรถได้ถ้าประวัติกับรายได้ที่ถึงค่างวดก็ดาว7 บาทได้เลยแต่ถ้าไม่ถึงสมมติว่างวดสมมติว่าถ้างวด10,000ดาว7
โอเค
บาทแล้วงวด10,000นะถ้าแลมโบ้เขาพิสูจน์ไฟแนนซ์พิสูจน์ว่าแลมโบ้หาเงินส่งได้10,000เขาก็แลมโบ้ก็ดาว7 บาทได้แต่ถ้าเขาพิสูจน์ว่าแลมโบ้น่าจะส่งงวดได้แค่5,000ทำไงก็ได้ให้งวดเหลือแค่ 5,000ประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวต้องไปเซ็นเอกสารเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่
เอาคันไหนดีอะ
เอาคันนี้ก็ได้ไมล์น้อยสุด
ไม่ผม
นี่ใหม่หน่อย
คันนี้ไมล์น้อยสุด
อันนี้น้อยสุดใช่ไหมผมได้หมดอะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไป
คันนี้แหละ
modify ใหม่หมดเลย
เพราะสภาพมันเหมือนกันหมดแล้วก็รถเดิมนะไม่มีรถโดนนะรถเดิมทุกคัน
ร ถเดิมทุกคันนะ
ไปดูนะห้องเครื่องดูเดิมดูความเดิมของรถดูยังไงรู้ไหม
ดูตรงไหนครับ
นี่ไงหัวน็อตดูหัวน็อต
ไหน
หัวน็อตเดิมไหมหัวน็อตเดิมไหมนี่
เขาไม่เคยขันเห็นไหม
อ๋อ
ถ้าเกิดมันทำสีมาเขาต้องขันไปทำสี
อ๋อ
แผ่นเพจแผ่นเพจอยู่ไหน
ไหน
มีแผ่นเพจ หมุดเดิมจากโรงงานถ้าเป็นหมุดใหม่แสดงว่าโดนมาฝั่งนี้เขาต้องเอาหมุดใหม่ยิงตรงนี้ห้ามยับ
อืม อ๋อ
แผ่นเพจห้ามยับ
อ๋อ
ดู LR
<coughs>
นี่ L เห็นไหมจากโรงงาน
ครับ อืม
R ตาไก่
อ๋อก็คือเอาง่ายๆคือเดิมๆเลย
คันเดิมเดิมทุกคันคัดมามันมีหลายคันอยู่แต่ว่าผมคัดมาเดิมได้3คัน แล้วก็ไม่น้อยได้3คันมันมีอยู่ประมาณ10
อ๋อ
กว่าคันแต่ผมได้คัดมา3คันนี้คือสวยสุดละ
ได้มา 3 คันงั้นผมเอาคันหนึ่ง
ได้
เอาไปคันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปเซ็นเอกสารเลยไหม
เดี๋ยวถ้าเอาไปช่วยสังคมเดี๋ยวผมลดให้พิเศษนะ
โอเคเดี๋ยวจะไปทำให้มันวิ่งผ่าน้ำได้อะขึ้นเขาได้
โอเค ได้โอเค เอาสูงเท่า
ก็
เอาสูงแบบนี้ไหมล่ะ
นี้เลยใช่ไหม
เอาสูงนี้เลย ต้องใช้บันไดขึ้นอ่ะเดี๋ยวไปเซ็นเอกสารแล้วเอากลับเลยได้ไหมเนี่ย
เอา เดี๋ยวตรวจก่อนดิตรวจเครดิตแล้วก็ตรวจหลักฐานทางอาชีพก่อนแต่ว่าแลมโบ้ผ่านแล้วแหละเดี๋ยวผมน่าจะปล่อยให้แลมโบ้ได้เลย
ตรวจ เอาเหรอ
ไม่ยาก
โอเคงั้นเดี๋ยวต้องไปเซ็นเอกสารก่อนนะครับ
ได้ไป
โอเคงั้นเอาคันนี้เลยนะ
โอเคครับผม
ไม่ต้องลำเยอะเดี๋ยวผมจะเอาไปทำดีๆเอามันพังไหมเนี่ย
โอ้โหเตี้ยไป
โอ้ยไอ้เตี้ย
นี่เอาคนสูงแค่ไหน
ได้ไงวะ
โฟวิวมันสูงไง
ไหน โอ้ยขี่กระตือกอีหลีว่ะเดี๋ยว
ปิดฝายังไงดูในคลิปยัง
ดูยังไงปิดฝายังไงครับ
วางลงเลยแรงๆ
เอ้ย
ไปเดี๋ยวไปทำเอกสาร ผมรีบไง
กินข้าวก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวด้วยมา
ไปกินข้าว
ก็คือว่าใครมาซื้อรถผมเลี้ยงข้าวร้านพี่ยศด้วยมาร้านโอเค
อ๋อโอเค
รถวิดีโอนะ
งั้นเดี๋ยวต้องรีบไปทำให้ผมนะแล้วผมต้องเดินทางไง
ได้